ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์แบบอีโมจิของในตัวโพสต์ Facebook กันเนาะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยแล้วก่อนอื่นเลยนะผมเราได้กดเข้ามาที่ Google กันแบบนี้นะครับผมเราก็ให้ท่านผู้ชมมาพิมพ์ค้นหาตามผมไปกันนะครับว่า KMM-H แบบนี้ แล้วก็ได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะผมก็ให้ได้กดเข้าไปได้นะผมก็ที่ในเว็บไซต์ แล้วก็ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้แล้วผมสำหรับใครเราที่ได้เข้ามากันแล้วผมในหน้าต่างตรงนี้และไม่มีสมาชิกก็ให้ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกอีเมลรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้แล้วก็มาติ๊กที่ตรงด้านนี้เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็กดสมัครไปนะผมทันนี้ง่ายๆได้เป็นการสมัครกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยหรือสำหรับใครผมที่ก็ได้เข้ามากันแล้วและมีสมาชิกกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย ได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์อยู่ตรงนี้เราได้กดกลับมานะผมเราก็กดกลับมากันเนาะแล้วพอได้ลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เดียวด้วยเนาะ แล้วก็จะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาเริ่มทำการกันได้แล้วผมหรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนต่างๆตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถที่มาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือสำหรับใครผมจะได้เข้ามากันแล้วผมอาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกยอดเงินก็ไม่มีนะผมหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอสำหรับใครเนาะไว้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้ผมจะเข้ามาเติมเงิน และได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนการเติมเงินผมในหน้าต่างการเติมเงินเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมไม่กลับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วเติมเงินกันได้เนาะและยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยผมตั้ง5ช่องทางแบบนี้เลยสำหรับใครผมที่ก็ได้เข้ามากันแล้วแล้วเกิดสนใจอยากจะเติมเงินช่องทางไหนหรือสะดวกช่องทางอะไรยังไงก็เข้ามาแล้วก็เติมเงินแล้วก็เลือกตามช่องทางที่เราสะดวกกันได้เลยหรือว่าเผื่อใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วหรือว่าทำการอะไรต่างๆกันไปแล้วเนาะ มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้วก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันได้เลย ได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์นะผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ครั้งนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่ต้องการทำการกันก่อนจะเลือกหมวดหมู่ก็เลือกแพลตฟอร์ม Facebook กันไปก่อนนะผมแล้วเราก็เลือกหมวดหมู่เนาะ หมวดหมู่ที่เราต้องการทำการกันนะผมก็วันนี้ก็เป็นการเพิ่มยอดไลค์แบบอีโมจิของ Facebook นะผมก็อยู่ตรงนี้เลยให้กดกันไป เลือกก็ได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้ก็เลือกบริการเลยแล้วผมบริการก็คือเราเลือกอีโมจิที่เราต้องการเนาะผมจะเลือกเป็นอีโมจิหัวใจเลยแล้วกันนะผมก็กดไปได้เลย แล้วเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดกลับมาที่โพสต์ Facebook ของเราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ ได้ลิงก์โพสต์ Facebook เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์ได้แล้วแบบนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่จะเพิ่มไปได้เลย แล้วก็ได้ใส่ตรงนี้ก็จำนวนได้แบบเพียงเท่านี้ผมก็ให้กดสั่งซื้อกันไป แล้วก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้นะผมการสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครนะครับผมที่ก็ได้สั่งซื้อกันไปแล้วและอยากที่ได้เช็คดูยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดอะไรยังไงก็ให้กดเข้ามาดูที่ตรงด้านนี้กันไปได้นะครับผมหรือว่าจะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างของประวัติการซื้อตรงด้านนี้กันก็ได้เนาะเพราะเขาจะเป็นการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปได้เป็นแบบนี้เลยแล้วผมเราก็แจ้งสถานะนะผมอย่างของผมก็เขาบอกว่าเราดำเนินการอยู่แล้วผมเราก็ต้องรอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะ หรือสำหรับท่านผู้ชมคนไหนผมจะได้เข้ามาใช้งานตามผมกันไปแล้วหรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วเนาะแล้วเกิดสนใจอยากที่จะใช้งานอันอื่นเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากที่จะดูบริการอะไรเป็นการอื่นเสริมเพิ่มเติมในระหว่างนี้ที่รอออเดอร์กันอยู่ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้กันได้ผมเดี๋ยวคำบริการ เพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างบริการผมในหน้าต่างตรงนี้ก็ได้เป็นหน้าต่างที่รวบรวมหมวดหมู่บริการอะไรกันเอาไว้ของทั้งหมดของในตัวเว็บไซต์กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาดูหรือเข้ามาเช็คกันได้เนาะเพื่อสำหรับใครผมที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันไปในตัวของเว็บไซต์ก็ให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้กันได้แล้วผมแล้วก็เลือกดูหมวดหมู่หรือเข้ามาทำการอะไรดูหมวดหมู่อะไรต่างๆในตัวเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือสำหรับใครผมที่ก็ได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็ เกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงนะผมสำหรับการใช้งานเนาะก็ให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เนาะแล้วเขาก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ครับผมให้เราได้กดคลิกเข้าไปแล้วผมเราก็ขึ้นช่องทางขึ้นมาแบบนี้ผมให้เราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการแจ้งปัญหาหรือสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แต่ผมใน2ช่องทางแบบนี้เผื่อใครมีเกิดปัญหาหรือว่าขัดข้องหรือว่ายังไงนะผมก็ให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้ครับเลือกช่องทางเพื่อไปติดต่อสอบถามปัญหากันได้เลย หรือว่าในส่วนต่างๆของเว็บไซต์ผมที่ท่านผู้ชมได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องขัดข้องหรือว่ายังไงเลยแล้วท่านผู้ชมก็ใช้งานไปแล้วแล้วผมแต่ว่าเกิดสนใจอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานตามดูเนาะก็สำหรับใครถ้าผมที่จะใช้งานไปแล้วเกิดสนใจอยากจะแนะนำให้คนอื่นเข้ามาใช้งานตามดูผมเราสามารถที่จะแนะนำกันได้ง่ายๆด้วยเนาะแค่ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้ผมได้คำว่าแนะนำเพื่อนได้กดเข้ามากันแล้วกันมาคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนหรือเขารู้จักเราให้เพื่อนหรือเขารู้จักเขาเข้ามาใช้งานผ่านลิงก์ของเราส่งไปเนาะเท่านี้ง่ายๆได้เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานกันแบบง่ายๆกันได้แล้ว แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอะไรกันด้วยแล้วผมเราก็ดูหัวข้ออะไรต่างๆกันไปแล้วด้วยเนาะเผื่อใครผมจะลองเช็คยอดแล้วแต่เราก็จะลองกลับมาดูกันเนาะ ยอดของเดิมอยู่ที่7นะผมลองรีหน้าจอเช็คดูผมว่าเป็นยังไงเนาะ โอ้แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการสั่งซื้อกันไปนะผมแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์อีโมจิของในโพสต์ Facebook เรานะผมก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาเป็น112เลยแล้วผมก็ได้จะมีเป็นการแถมด้วยผมจากของเดิมก็มีอยู่แค่7เองเนาะแล้วแต่วิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆเป็นตอนนี้ด้วยแล้วผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะเผื่อใครได้ดูผมกันมาแล้วนะผมแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันไปผมก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ผมเพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการตามกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะหรือสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามาใช้งานตามกันอยู่แล้วแล้วผมแล้วเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องหรือว่ายังไงก็ยังให้ผู้ชมได้สามารถที่จะกดเข้าไปแจ้งปัญหาหรือสอบถามปัญหากับแอดมินในการติดต่อแอดมินที่ผมได้สอนกันไปก่อนหน้านี้กันได้เนาะ หรือสำหรับเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วผมได้อยากจะใช้เว็บไซต์กันอีกแต่ผมแต่ว่าอยากจะใช้เว็บไซต์กันแบบง่ายๆเนาะโดยที่ไม่ต้องนั่งพิมพ์ค้นหานะผมก็ให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดเข้ามาได้ส่วนตรงด้านนี้กันได้ที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะหรือว่าจะไปพิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์กันก็ได้ผมว่าตอนนี้เว็บไซต์ก็มีเป็นเวอร์ชันแอปพลิเคชันแล้วเนาะเผื่อใครอยากจะใช้งานแบบสะดวกรวดเร็วอะไรยังไงก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดกันได้เลยหรือถ้าหากอะไรยังไงก็ยังสามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้กันก็ได้เนาะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็มีเวลามากเลยด้วยเนาะหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรดูจนจบถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีเวลามากแล้วก็ขอบคุณนะครับ